ดีครับ วันนี้ก็เดินทางสู่แม่สะเรียงวันแรกครับ เป็นทริปเชียงใหม่ที่ประจำปี ของกลุ่มนะครับ วันนี้ก็วันแรกก็ไป แม่สอดก่อนนะครับ แล้วแม่สะเรียงแล้วก็เชียงใหม่ ครับ เดี๋ยวมาดูทีมงานเราครับวันนี้ ทีมงานเกตบ้านช่อง ทีมงานเกตบ้านช่องครับวันนี้ มีปั๊มแรกที่อยุธยาเฮ้ย เออ อยุธยา อยุธยาครับ คณะ ทีมคณะเราครับ พี่ต่ายอันนี้ คืนแรกแม่สอดครับวันนี้ ทีมเราทีมนะครับ ทีมนี้ ที่ประจำปี
นั่งกลับกับเรานั่งกับผมขี่กลับมา ไม่มีขี่พี่ตีขึ้นเครื่องกลับ บางพวกชุดชุดชุดนี่เดี๋ยว
ไปเจอปั๊มต่อไปครับ ชัยนาทครับ ชัยนาท ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแม่เข้าทางเข้าแม่สอดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันแล้วครับ นี่เข้าทางแม่สอดแล้วครับตอนนี้ แวะถ่ายรูปเล่นก่อนครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับพี่ ครับ ระหว่างทางแม่สอดครับ นี่มากับพี่ป๊อก ห้าสิบกว่าโลครับนี่ นี่ก็บรรยากาศระหว่างทางครับ บรรยากาศดีมากช่วงนี้เขียวๆเลยครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตก ไม่ฝนตก อากาศเย็นดีครับพอได้ เดินทางกันต่อครับ มาถึงแม่สอดมากิน
เพื่อน
คนน้อยขนมจีนขยุ่มเนี่ย
เพื่อนพี่อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เพื่อนใคร
เพื่อนพี่อะ
แม่จะเรียง นี่ครับนี่ครับมีกระเมนจิ้ม หลากหลายเลย อากาศร้านครับคนเยอะเลยครับ แน่นร้านเลย ร้านนี้ครับ มาต้องลอง เนี่ยนี่การเดินทางวันที่สองครับ แม่สอดแม่สะเรียงครับแล้วก็ทีมเดินทางเราวันนี้ก็ นาดครับ ยังไงพี่สนุกอยู่นะเมื่อคืน
สุดเลย
<laughs> แล้วต้องสุดอีกสี่คืนนะเนี่ย <laughs> ทุกวันนะ
ดื่มทุกวัน วัน
ครับนี่เราก็ ทีมมาจากกรุงเทพมาเจอกันที่นี่ครับ เริ่มสะสมมากันมาเรื่อยๆครับจาก ไม่กี่คันครับตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว มาเจอกันกลางทางบ้างเลยบ้าง ทีมจากกรุงเทพก็มาครับ นี่บอลแมสบอลครับบอลครับ นี่เราก็เดินทางมาครับเรื่อยๆเลย นี่คณะเดินทาง ก็ นี่เดินทางวันที่สองครับ แม่สอดแม่สะเรียงเดี๋ยวเดินทางไปแม่สะเรียงกันต่อครับ อำเภอท่าสองยางครับวันนี้ ครับมาบ้านบอลครับบอลที่อยู่ท่าสองยางนี่ก็คือร้านนี้ครับ งานใหญ่นะครับวันนี้ เดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันสักพักพักสักพักแล้วก็เดินทางกันต่อครับ เมืองใหญ่เขาท่าสองยางไม่เคยเข้ามาเลย ตัวอำเภอข้างใหญ่อยู่ครับ นี่ก็คณะทีมคณะเรา ภายในตัวอำเภอครับ เดินทางไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวสักพักก่อน นี่ครับทางที่เราระหว่างเดินผ่านมาครับ นี่แม่สลิดแต่แม่สลิดครับ นี่เป็นแม่น้ำถนนกัดเซาะ ก็ดักปลาแถวนี้ครับ เราก็ เดินทางกันต่อไปเรื่อยครับ ไม่รีบไม่รีบวันนี้ ตอนนี้เป็นฝั่งพม่าแล้วนะ เส้นนี้ก็เลียบ ถนนมาเรื่อยครับ เข้าสู่แม่สะเรียง อากาศดีเลยครับวันนี้ ตรงนี้ปลาน่าจะเยอะครับตรงนี้ ไม่ค่อยมีคนอยู่ตรงนี้ดักปลาเต็มเลย ดักปลาเต็มแม่น้ำเลย ระหว่างทางครับตรงนี้อากาศดีมากครับ เริ่มเดินทางกันต่อครับ เราก็ค่อยว่ากันอีกทีไม่ได้เดินทาง ทำแม่เสลียงต่อมาช่วงน้ำตกก็จะมีน้ำตกอยู่ริมถนนเป็นน้ำ น้ำใสมากเลย น้ำสวยสวยงามนี่ก็อีกมุมหนึ่งครับนี่ มีเฉพาะหน้าฝนครับปลายปลายปลายฝนเนี่ย ถ้าน้ำแรงมันจะแห้งไปเลยเส้นนี้ เราแวะกินกาแฟตรงนี้ครับมุมสวยครับเดี๋ยวเราแวะนั่งกินสักพักกันดีกว่า ก็เดินทางต่อวันนี้ไม่รีบเท่าไหร่ครับ เวลาเหลือเยอะ นี่บรรยากาศมุมสวยครับนี่ ครับเป็นหมู่บ้าน ระหว่างทางครับที่เรามา ลมเย็นนี้ครับลูกกาแฟแม่ค้ากาแฟไปไหนไม่รู้ เออ ไม่มีเลยครับออกไปเลยดีกว่า เป็นวิว อากาศดีครับตอนนี้วันนี้อากาศดี ลมเย็นครับแต่ไม่ร้อนนะ ครับมุมนี้ก็สวยดีครับ นี่เดินทางเริ่มทางเดินทางเข้าสู่แม่สะเรียงนะครับอีกไม่กี่โลครับอีกแปดสิบโลได้ครับ ภูเขาไกลๆเดี๋ยวซูมดูไกลให้ดีกว่า เสียฟ้าแล้วภูเขา ไม่กี่โลครับอีกมาสักเจ็ดสิบโล ครับถึงแม่สะเรียงเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาวันนี้ครับ มาที่แม่เงา นี่ก็นี้มาจอดพักกัน กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมครับที่เราเคยกินกันครับตรงนี้ นี่ก็มาจอด นี่มากันเยอะครับ มาเริ่มมาที่แรกมากันมากันน้อยเริ่มเยอะแล้วครับ ครับตรงนี้วิวสวยครับจอดพักกันประจำ กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมครับ นี่สวยตรงนี้ น่าเล่นน้ำมากเลยโห น้ำโคตรใสอ่ะ แล้วก็เดินทางกันต่อครับ เพียบเพียบมานี่ นี่จังหวัด
นี้เนาะ
จังหวัด เอ้ยไม่จังหวัดร้านก๋วยเตี๋ยวที่มากินประจำครับร้านนี้ อร่อยครับอร่อยอยู่ พักผ่อนกันครับวันนี้ แม่แม่เสลียงอีกนิดเดียวครับถึงแล้วครับ ร้านสุดท้ายจังหวัดตาก พอข้ามไปก็ สะพานนี้เป็นแม่ฮ่องสอนนะ ครับ เนี่ยเข้าเขต จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ข้ามสะพานนี้ครับร้านสุดท้ายจังหวัดตาก นี่จังหวัด
นี้เนาะ
จังหวัด เอ้ยไม่จังหวัดร้านก๋วยเตี๋ยวที่มากินประจำครับร้านนี้ อร่อยครับอร่อยอยู่ พักผ่อนกันครับวันนี้ แม่แม่เสลียงอีกนิดเดียวครับถึงแล้วครับ ร้านสุดท้ายจังหวัดตาก พอข้ามไปก็สะพานนี้เป็นแม่ฮ่องสอนนะ ครับ เนี่ยเข้าเขต จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ข้ามสะพานนี้ครับร้านสุดท้ายจังหวัดตาก ครับเดี๋ยวเรามาวันนี้ครับ มาที่แม่เงา นี่ก็นี้มาจอดพักกัน กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมครับที่เราเคยกินกันครับตรงนี้ นี่ก็มาจอด นี่มากันเยอะครับ มาดูมาที่แรกมากันมากันน้อยเริ่มเยอะแล้วครับ ครับตรงนี้วิวสวยครับจอดพักกันประจำ กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมครับ นี่สวยตรงนี้ น่าเล่นน้ำมากเลยโห น้ำโคตรใสอ่ะ แล้วก็เดินทางกันต่อครับ เพียบเพียบมานี่ นี่จังหวัด
สะพานนี้เนาะ
จังหวัด เอ้ยไม่จังหวัดร้านก๋วยเตี๋ยวที่มากินประจำครับร้านนี้ อร่อยครับอร่อยอยู่ พักผ่อนกันครับวันนี้ แม่แม่เสลียงอีกนิดเดียวครับถึงแล้วครับ ร้านสุดท้ายจังหวัดตาก พอข้ามไปก็สะพานนี้เป็นแม่ฮ่องสอนนะ ครับ เนี่ยเข้าเขต จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ข้ามสะพานนี้ครับร้านสุดท้ายจังหวัดตาก ครับเดี๋ยวเรามาวันนี้ครับ มาที่แม่เงา นี่ก็นี้มาจอดพักกัน กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมครับที่เราเคยกินกันครับตรงนี้ นี่ก็มาจอด นี่มากันเยอะครับ มาดูมาที่แรกมากันมากันน้อยเริ่มเยอะแล้วครับ ครับตรงนี้วิวสวยครับจอดพักกันประจำ กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมครับ นี่สวยตรงนี้ น่าเล่นน้ำมากเลยโห น้ำโคตรใสอ่ะ แล้วก็เดินทางกันต่อครับ เพียบเพียบมานี่
คนมหาชัยเหมือนกันนี่ใช่ไหม คนมหาชัยเหมือนกันอยู่ไม่ค่อยเจอ
กล้วยทิพย์
I can't remember anything. Can't tell if this is true or dream. Deep down inside, I feel the scream. This terrible silence stops it there. Now that the war is through with me, I'm waking up, I cannot see that there's not much left in me. Nothing is real but pain now. Hold my breath as I wish for death. Oh, please, God, wake me. Back in the room, it's much too real. In comes life that I must feel, but can't look forward to reveal. Look to the time when I live, and to the truth that sticks in me, just like a wartime novelty. Tied to machines that make me be. Cut this life off from me. Hold my breath as I wish for death. Oh, please, God, wake me.
นี่ก็วันเดินทางวันที่สาม ตอนนี้เราก็พักระหว่างทางนะครับ ที่จะไปเชียงใหม่กัน ออกจากแม่สะเรียงมาตอนเช้าเนาะครับนี่บรรยากาศดีครับ เรามาจอดพัก มุมนี้สวยครับ นี่เป็นเหมือนหมู่บ้าน บนเขานะตรงนี้ครับ ช่วงนี้ ครับมากันเยอะเลย นี่ก็ นี่สวยครับนี่ ครับบรรยากาศดีครับนี่โดนฝนหน่อยๆ ครับ แรกนึกว่าไม่เย็นเย็นครับ เย็นเพราะฝนนะ ครับนี่ก็ เดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวไปเชียงใหม่กัน ครับเตรียมเดินทางเลยครับไปหน้างานเมย่าครับวันนี้ นี่มากันเพียบเลยครับ ฮะ
ไปนอนมา
ไม่ได้ทำอะไรเลยนอนเล่นเยอะครับวันนี้มากันเป็นร้อยครับ มากันเยอะแยะหมดแล้ว <laughs> มิกิมิกิ ชมพูรถชมพูเลยครับนี่ เอาใจเมียครับ อ้าววันนี้เคน รถเป็นร้อยเลยครับ อ้าวฮอนไปดิ โอ้มาเยอะเนี่ย ไปจะมีที่จอดไหมเนี่ย เออ ครับ เป็นร้อยเป็นร้อยครับวันนี้ มากันเยอะเลยครับ อันนี้ ปุยปุยปุยเป็นไงบ้าง โดนฝนไหมเนี่ย นี่ครับไก่ <laughs> เพียบเลยครับวันนี้ นี่เริ่มทยอยออกกันแล้วครับตอนนี้ ไปเป็นร้อยครับวันนี้ เมย่า ออกไปสองทางเลยครับทางโน้นไปอีกทาง ไปทางลัดกันมั้ง เยอะเลยครับ ไปนู่นเลย
แล้ววนเป็นวงกลมเงี้ย
วนนู่นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เห็น
ไปนู้นเลยไปนู้นกันได้
แล้ววนเป็นวงกลมทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน วนออกไปนู่นกันแล้วอ่ะ <laughs> งงไม่ออกไปวะ เดินเดินทางนะครับไปหน้างานเมย่าครับวันนี้ มากันเพียบเลยครับ ฮะ
ไปนอนมา
ไม่ได้ทำอะไรเลยนอนเล่นเยอะครับวันนี้มากันเป็นร้อยแล้ว มากันเยอะแยะหมดแล้ว <laughs> มิกิมิกิ ชมพูรถชมพูครับนี่ เอาใจเมีย อ้าวนี่เคน เป็นร้อยเลยครับ อ้าวฮอนไปดิ โอ้มาเยอะเนี่ย ไปจะมีที่จอดไหมเนี่ย
น่าจะไม่มี
เออ ครับ เป็นร้อยเป็นร้อยครับวันนี้ มากันเยอะเลยครับอันนี้ ปุยปุยปุยเป็นไงบ้าง โดนฝนไหมเนี่ย นี่ครับไก่ เพียบเลยครับวันนี้
ไม่ไหวแกขับไปเลยเดี๋ยวพี่ซ้อนไป